ก็ตั้งใจไปไปตบเขาอะสมัยหนึ่งก่อนโควิดทีนี้ไอ้สันทนะเจ้าทหารมาลูกน้องนักเลงมาใช่ไหมผมก็ไม่ยอมวันนั้นผมตั้งใจลูกน้องผมพลีชีพเลย ให้ยิงมันเลยเออ มันไม่ลงมาทุบรถมันพังแค่นี้เองถ้าเป็นสมัยก่อนก็ยิงหงายท้องแล้วบอกฝากบอกด้วยครับผมพร้อมผมอยู่ตรงนี้ตลอด
บังมัดแถลงเปิดใจยืนยันตั้งใจเดินเข้าไปตบหน้าสันธนะ พร้อมกับเล่าปมคาใจในอดีต เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องราวสุดเดือดในวงการนักเลงที่ข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
ก็ตั้งใจไปไปตบเขาอะ
ด้วยเหตุผลอะไร
สมัยหนึ่งก่อนโควิดผมเป็นประธานทุกวันนี้ผมผมเป็นประธานชุมชนอยู่เอกมัยซอยสามสิบ ใช่ไหมครับ แล้วในชุมชนมันก็มีเกี่ยวข้องยาเสพติดเยอะแล้วอยากให้ ทุกบ้านทุกบ้านมีงานการทำ เพื่อให้ ยาเสพติดลดลงใช่ไหม เด็กในชุมชนก็ไปรับรถก็ได้คืนละพันกว่าบาท ทีนี้ไอ้สันนะไอ้ไอ้สันนี่ว่าผมไม่พูดชื่อเขาเลยอย่ามันฟ้องผมดิ
อ่ะเอาพอออกโทรทัศน์ได้ให้เกียรติกันหน่อยคุณสันอะไรก็ว่าไป
เออ ไอ้สันนั่นแหละ
อ่ะ
เออ
ยังไงครับต่อ
จะมามายึดรับรถเจ้าทหารมาลูกน้องนักเลงมาใช่ไหม ผมก็ไม่ยอม ไม่ยอมเนี่ยมาอยู่ที่ร้าน ร้านที่เด็กๆรับรถกัน รอมันลงมามันไม่ลงวันนั้นผมตั้งใจให้ลูกน้องผมพลีชีพเลย ให้ยิงมันเลยเออ มันไม่ลงมาทุบรถมันพังแค่นี้เอง
ตอนนั้นเรื่องเงียบเลยนะไม่เป็นอะไร
แล้วเรื่องเงียบก็ผมก็ โดนฟ้องอยู่เหมือนกัน ลูกน้องเราพลีชีพพร้อมติดคุกอยู่แล้วเพราะ คนในชุมชนคนในชุมชนมันหลายหลังคาเรือน มารับรถกันยี่สิบกว่าคนเนี่ยได้วันละพันกว่าบาทเขาดูแลครอบครัวได้ถูกไหมครับ แต่ มันจะมายึดอย่างนี้มันยึดไม่ได้เรื่องอื่นก็
ค้างคาใจกันมา
เขาไม่ให้ข่าวว่า สาวโต้งโดนยิงสาวโต้งนี่ครับเป็นน้องรักผม เราคบคบกันแบบพี่แบบน้อง แล้วเขามาพูดว่า ไอ้สาวโต้งโดนยิงนี่ ต้องรองเท้าหนุนหัว เอาเอารองเท้าไปหนุนหัวไม่ให้นอนสบายแบบนั้นหรอกมันพูดอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม
หยามพรรคพวกเราว่างั้น
เออเอาง่ายๆผมว่า ถ้าแจ้งความตำรวจมาจับผมก็ไม่ธุระ ผมก็ล่ามันไงวันนั้นผมก็ล่ามันเลยเด็กผมผมเด็กเอกมัยสามสิบ
อ่ะ
เอกมัยทองหล่อเด็กรับรถอะไรกันน้องๆผมทั้งหมดถูกไหมครับ
อ่ะ
ก็โทรรายงานบอกบังไอ้ไอ้สันไอ้สันมา
โอเค
ผมลุกออกจากตรงนี้ไปเลย
ไปเลย
ไปเลยผมไปสามคน
ไอต่อ
อืม
แต่ไปปุ๊บ มันรู้เราออกไปต้องไม่มีเรื่องแน่ยืนซัดมาดกอดอกนึกว่าผมจะมือไหว้มือ
ไม่ถามเลยเลยไม่ถามก่อนแล้วมาทำอะไรถามไหม
ไม่ถามจากสายรายงานมาแล้วบอก มันจะมาตบทรัพย์เขาที่แถวนั้นอยู่แล้ว
อืม
อืม
คือบังไม่ได้ไปเที่ยวใช่ไหมคะไม่ได้ไปบังเอิญ
ไม่ได้ไปเที่ยว ตั้งใจไป
ไปเลย
ไปหวดมันเลย
อืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ยิงหายท้องแล้ว
อืม
สมัยนี้กล้องมันมียิงไม่ได้ใช่ไหม
เมื่อวานมีการเตรียมอาวุธไปไหมคะ
ผมตั้งห้ามพกอาวุธไปแต่พวกมันมีอาวุธนะลองดูดิ
อาวุธแต่เขา
ลองดูดีๆนะ
เราไปมือเปล่าเลย
แต่ตบแล้ววิ่งกันหมดแล้ววิ่ง วิ่งเหมือนหมาหมด
ตัวเขารู้ไหมคะว่าเขาถูกล่าอยู่อะค่ะ
เขาไม่รู้หรอกเขานึกว่าเขายิ่งใหญ่คุณโดนยิงตายบอกอย่างคุณหน้าทานหนุนหัวคุณคุณไม่โกรธอ่ะ แล้วต่อตรงน้องผมเออ
อืม ฟิล์มขาด
เอ้า ผมคาใจมานานแล้วเจ็ดแม่งพูดอย่างนี้ทุกพูดไม่ได้
อืมวงการนักเลงเขาไม่พูดกัน
เอ อ มันก็ไปเสียเขาทุกเรื่องอะถูกไหม
อืม
แล้วมันก็ตบทรัพย์เขาทุกทั่วไปหมด
อืม
สังคมมันรู้หมด
อืม
เราไม่กล้าพูดกัน
สักคำ
ไม่พูดเลยถามไอ้ ทะลึ่ง
อ่า
ผมพูดกับมึงทะลึ่งบอกฝากบอกด้วยครับผมพร้อมผมอยู่ตรงนี้ตลอดไม่ไปไหน
แต่แต่สิ่งที่เขาบอกมาเนี่ยเขาบอกว่า
อ่า
เขาไม่แจ้งความ
เอาไม่ไม่แจ้งโดนตบไม่แจ้งเออ
เขาไม่แจ้งแต่เขาจะล่าบังกลับเนี่ย
เออ ก็มาเลยครับพอบอกมาตรงนี้เลย คุณส่ง location มาเลยบอกเนี่ยก็เรายอมรับกฎหมายครับ เราพร้อมรับเออกฎหมาย เราพร้อมมอบตัวตำรวจมาแล้วพร้อม ไปโดยเราพร้อมอยู่แล้วเข้าใจไหมประชาชนเขาเขารู้เยอะว่าไอ้คนคนนี้เป็นยังไงเข้าใจ แต่มันไม่เคยโดนมันต้องโดนสักหน่อยหนึ่งถูกไหมฮะเป็นการตักเตือนหน่อยแล้ววันหน้าเจอมากกว่านี้อีก เราไม่ใช่ความรุนแรงหรอกใช่ไหม แต่อาจจะขาหักแขนหักก็ได้
สำหรับเรื่องราวดังกล่าวนะคะ ทางด้านสน.ทองหล่อรับแจ้งเหตุแล้วค่ะ แต่ว่ามันเป็นความผิดและหูโทษ ต้องรอให้ผู้เสียหายหรือนายสันทนะมาแจ้งความดำเนินคดีก่อน ซึ่งหลังจากที่แจ้งความแล้วนะคะ ทางตำรวจก็สามารถที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายได้ค่ะ โดยหลังจากนี้นะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าอีกฝ่ายจะมีการแถลงชี้แจงเพิ่มเติมหรือไม่
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า